เห็นไหมครับมาแล้วคือเราทำอะไรได้ปกติเหมือนกันในจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมเห็นไหมโดยที่ท่านไม่ต้องกังวลว่ามันจะเด้งกลับไปที่หน้าของแอปของ YouTube Studio นะครับซึ่งมันมีข้อจำกัดในการตั้งค่านะครับคราวนี้เราก็เหมือนกับยกจอคอมพิวเตอร์มาไว้ในมือถือของเราเลยนะครับด้วยการตั้งค่าแดชบอร์ดในมือถือนะครับซึ่งขั้นตอนมันง่ายนิดเดียวเองนะมาติดตามกันนะครับว่าตั้งช่องยังไงเชิญเลย เกิดปัญหาขึ้นเมื่อเราจะใช้ YouTube Studio ที่มือถือแบบสไตล์ของหน้าจอเดสก์ท็อปหรือก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับมันจะเข้าไปที่แอปนะครับเนี่ยผมกด YouTube Studio นะครับที่หน้า Google นะครับผมมันก็จะเข้าไปที่อ่า YouTube Studio นะครับเว็บไซต์ของเขาแล้วเราจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งไปที่แอปนะเห็นไหมเด้งไปที่อ่าอ่าแอปของ YouTube Studio เดี๋ยวเรามาหาวิธีแก้ไขปัญหานี้กันสำหรับวิธีการง่ายๆท่านก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับผมมันก็จะมาหน้าต่างของ Google นะครับท่านก็พิมพ์คำว่า youtube studio dot com นี่นะครับผมซึ่งผมได้พิมพ์ไว้แล้วมันเลยโชว์ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วท่านก็เลื่อนมาตรงนี้ YouTube Studio นะครับแล้วเราก็ยังไม่กดเข้าไปในเว็บไซต์นะครับให้ท่านนะครับเลือกไปที่อันแรกเลยนะครับนั่นก็คือ YouTube Channel นะครับกดปั๊บเข้าไปนะครับ มาแล้วครับตอนนี้ท่านจะเห็นว่าเป็นหน้าต่างของเดสก์ท็อปแล้วนะครับผมก็คือว่ามันจะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับโดยเราใช้ผ่านมือถือนี่แหละมันจะทำให้เราตั้งค่าต่างๆนาได้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านจะปรับปรับแต่งช่องอะไรเงี้ยมันก็จะได้หมดนะครับผมหรือว่าท่านจะวิเคราะห์ช่องอะไรเนี่ยนะครับผมมันก็วิเคราะห์ได้หมดเลยนะครับผมมันก็สะดวกสบายมากเลยนะครับผมโอเคท่านจะเห็นแล้วว่าหน้าตามันขึ้นแบบนี้แล้วนะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับให้มันเป็นเป็นแดชบอร์ดของในจอมือถือเลยนะครับเพื่อให้ง่ายนะครับไม่งั้นเรากดไปกดมาเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ตัวแอป YouTube Studio นะครับท่านเห็นไหมมุมบนขวาสุดเนี่ยนะครับมันจะมีจุดอยู่สามจุดเรียงกันเป็นแนวตั้งนะครับท่านจิ้มเข้าไปเลยนะครับนี่คือปุ่มที่จะมาตั้งค่ามันนะครับเราก็กดเพิ่มลงไปในหน้าจอหลักเลยครับกดเข้าไปแล้วเห็นไหมมันมาแล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับเพิ่มนะครับกดเข้าไปปั๊บนะเขาก็จะว่า เพิ่มลงในหน้าจอหลักแตะค้างไว้เพื่อเพิ่มนะครับก็คือเราก็กดเพิ่มไปเลยนะครับอ่าปั๊บ ตอนนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่า มันไปอยู่ที่ไหนแล้วโอเคปิดไปให้หมดปิดไปปิดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนกันเอ่ยนะครับ อ่ามาแล้วครับหน้าสุดท้ายนะครับโอเคทีนี้ ผมจะจิ้มเข้าไปดูซิว่ามันเป็นยังไง อืม มาแล้ว แวบเห็นไหมครับมันมาแล้วครับมันมาแบบนี้เลยนะครับผมบางท่านบอกว่าอ้าวครั้งแรกมันมาครั้งที่สองมันจะมาเปล่าอ่าเดี๋ยวผมผมลบหมดแล้วนะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันมาเปล่ากดปั๊บ เห็นไหมครับมาแล้วแล้วเราก็ตั้งค่าอะไรปกติวิคงวิเคราะห์ช่องอะไรที่ตรงนี้ช่องของเราอ่ะคือเราทำอะไรได้ปกติเหมือนกันในจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมเห็นไหมโดยที่ท่านไม่ต้องกังวลว่ามันจะเด้งกลับไปที่หน้าของแอปของ YouTube Studio นะครับซึ่งมันมีข้อจำกัดในการตั้งค่านะครับคราวนี้เราก็เหมือนกับยกจอคอมพิวเตอร์มาไว้ในมือถือของเราเลยนะครับด้วยการตั้งค่าแดชบอร์ดในมือถือนะครับซึ่งขั้นตอนมันง่ายนิดเดียวเองนะครับเวลาที่เราเลิกใช้นะครับถ้ามันมีหลายช่องมันอาจจะกินเน็ตกินอะไรท่านก็ปิดไปได้นะครับแล้วครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็นี้ก็สบายแล้วครับผมเวลาจะเข้านะก็สบายเลยไม่ต้องอะไรมากเลยกดไปที่ที่เราตั้งค่าหน้าแดชบอร์ดไว้แล้วเราก็เข้ามาตั้งตรงนี้เลยนะครับตั้งอะไรเสร็จอะไรเสร็จนะครับผมเราก็ปิดมันไปเลยครับผมปิดมันไปเลยนะครับยกเลิกมันไปเลยนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรเห็นไหมครับมันง่ายนิดเดียวนะครับตอนที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆนะครับผมปวดหัวปวดกะโหลกมากเลยกับการที่แบบเวลาจิ้มเข้าไปในเว็บไซต์ YouTube Studio เนี่ยนะครับผมมันจะเด้งไปที่แอปตลอดเลย <laughs> นึกแล้วก็ขำตัวเองหวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านได้นะครับขอบพระคุณมากครับ